เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเต้นเลิฟเลิฟเพลงนี้ทำไมถึงต้องเต้นเลิฟเลิฟเพราะว่ามันเป็นเพลงเต้นสำหรับเด็กๆนั่นเอง
ออกเสียงชัดๆนะ กระดกลิ้นรอลิงรอเรือด้วยนะลูก เราแรงเงากันไว้แล้วอ่ะ หายใจ
เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะลากลากชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้สนุกครื้นเครง
กระดกลิ้นรอเรือด้วย
เพลงจังหวะมันเราไม่โยกไม่โยกกันขยับยักย้าย
ขยับปากให้เยอะๆ
ขวาสลับข้างซ้ายซ้ายสะโพกและโยกไปสะบัดกระจาย Life is your style.
สไตล์เอลลูก
That is very nice.
เออวะ
วะ อะอะวายจงอย่าเครียดไปออกมาเต้นรำ
หายใจ
วันนี้ครูจะมาแนะนำเพลงเต้นเลิฟเลิฟศิลปินคือน้องเพชรสมาร์ทนะคะ
เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรั
น้องเพชรเนี่ยชื่อเล่นชื่อเพชรชื่อจริงชื่อ สมาร์ท ก็เลยเป็นเพชรสมาร์ทซึ่งเพลงนี้จริงๆแล้วอ่ะครูแต่งให้กับ
ก ชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้
พี่ชายของน้องเพชรชื่อว่าน้องภูมิ
สนุกครื้นเครง โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันชักชักกระตุกกระตุกกระตุกชักกระตุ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 กสะดุดหัวใจเกือบละลายอยากให้เรา มาใจทำไม่ลุกเป็นไฟยังไงยังไงยังไงก็เธอน่ารักจะตายลองใส่เอว
ผ่านไป เวลา 4 ปี
เพลงจังหวะม
เพัราะโควิด
นๆเราไม่โยกไม่โยกกันขยับยักย้า
เราก็เลยสานต่อการทำเพลงไม่ได้
ย
เมื่อผ่านไป 4 ปีปุ๊บน้องภูมิก็โตเป็นหนุ่มเสียงแตกหนุ่มนะคะ
ขวาสลับข้างซ้ายซ้ายสะโพกและโยกไปสะบัดกระจาย
<laughs> อายุ 16 แล้วอย่างเงี้ยทำให้เสียงแตกหนุ่มมันไม่สามารถที่จะอัดเพลงแล้วเพราะได้ เพลงนี้ก็เลยตกยกเป็นมรดกให้กับน้องชายก็คือน้องเพชรนั่นเอง ซึ่งน้องภูมิกับน้องเพชรเนี่ยอายุห่างกัน 7 ปีนะคะ เพลงนี้ได้ถูกทำเมื่อเดือนธันวาคมปี 2567
เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรั
เร็วๆนี้เองแล้วก็น้องเพชรสมาร์ทเนี่ยเขาเป็นนักมวยด้วยนะครูก็เลย
กชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้สนุกครื้น
ออกแบบนะคะถ่ายทำ MV ให้มีรวมกับการต่อยมวยด้วย มีไหว้ครูด้วย
จังหวะมันเราไม่โยกไม่โยกกัน
แล้วก็ชวนกันออกมาเต้นด้วย เพลงนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ
ขยับยักย้าย
ก็มีการคิดท่าเต้นออกแบบท่าเต้นแล้วก็
ขวาสลับข้างซ้ายซ้ายสะโพกและโยกไปสะบัดกระจาย
ครูเนี่ย สนุกมันยิ่งกว่านักเรียนอีกแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยว่าเพลง เต้นเลิฟเลิฟสนุกยังไง
Life is your style.
ไปชมกันค่ะ บ้านเพลงครู จ๊ะเอ๋ค่ะ
Dance is very nice. โอ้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  วายจงอย่าเครียดไปออกมาเต้นกัน ถ้าชักกระตุก
เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรั
สะดุดหัวใจ อยากให้เรา
ก ชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้สนุกครื้น
มาจอยถ้ามันลุกเป็นไฟ ก็เธอน่ารักจะตาย
โอ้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 
ยามสายเอว
ย ทำไมมันชักสนุ
เต้นจังหวะ
ก
love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรั
ถ้าชักกระตุ ก สะดุดหัวใจ
กชักกระตุกเล็
อยากให้เรา
กๆเช็คร่างกายให้สนุกครื้นเครง
มาใจถ้ามันลุกเป็นไฟ ก็เธอน่ารักจะตาย ยามสายเอ
อ๋อ
ว
เหรอ
เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรักชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้
เต้นจังหวะเต้นจังหวะแล้วแต่สายเต้นไหนก็ได้ให้ลงจังหวะเหนื่อยก็พักหนักก็ผ่อนแต่ง่ายๆเต้นไงก็ได้ให้ลงจังหวะ เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรักชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้สนุกครื้นเครง เต้นจังหวะ love love
เต้นให้เป็นจังหวะเต้นให้เป็นจังหวะแล้วแต่สายเต้นไงก็ได้ให้ลงจังหวะเหนื่อยก็พักหนักก็ผ่อนเต้นง่ายๆเต้นไงก็ได้ให้ลงจังหวะ
แล้วก็มาโยกจังหวะรักรั กชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้
เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรั
สนุกครื้นเครง เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรั
ก ชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้สนุก
กชักกระตุกเล็
เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรักชักกระตุกเล็กๆเช็ค
กๆเช็คร่างกายให้ สนุกครื้นเครง
โอเคเก่งมาก
ร่างกายให้สนุก
โอ้โหเก่งจริงๆ
เต้น
ปอะไรนะ
เลย
จังหวะ love
ฮะ
ปสอง
love แล้วก็มาโยกจังหวะ
เก่งใจ
ยา
เออเดี๋ยวชาหูเลยนะให้พี่แถม
ชักกระตุก
แต่ตอนนั้นพี่เขาปสี่ใช่ไหม
นาน
เช็คร่างกายให้สนุก
พร้อมนะคะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ย
ยโอ้ย สนุกสนุก กระตุกกระตุกกระตุก จนเกือบละลาย ทำไมทำไมทำไม ยังไงยังไงยังไง love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรัก
อาอาอา อ๋อเหรอ
กระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้สนุกครื้นเครง
โอ้ ยโอ้ ย สนุกสนุก
เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรั
กระตุกกระตุกกระตุก จนเกือบละลาย
กชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้สนุกครื้นเครง
ทำไมทำไมทำไม ยังไงยังไงยังไง
เต้นจังหวะ love love แล้วก็มาโยกจังหวะรักรั
อาอาอาย อ๋อเหรอ
กชักกระตุกเล็กๆเช็คร่างกายให้สนุกครื้นเครง